ตอนนี้เก่งแล้วค่ะ รู้จักถอยหนี รู้จักกระโดดมาหา รู้จักไซขนนะคะ นั่งก็ดีแล้วค่ะ เนี่ยนะคะ นอนหลับก็น่าเอ็นดูค่ะ อ้าว วันนี้จะหลับท่าไหนให้พี่ป้าน้าอาได้ดูหน่อย ดูไซขนค่ะ อืมอืมอ่ะ กระโดดเก่งแล้วนะคะ นั่นเนี่ย หนูน่ารักไหมคะ ถามสิลูก คุณป้าคะ คุณน้าคะ หนูน่ารักไหมคะ หนูดูค่ะ กระโดดถอยหลังเป็นแล้วค่ะ นี่ดูนะคะ นั่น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 จะไปไหนคะ โอ้เหยียดขาเหรอคะ โอ้เหยียดดิเพิ่งจะกินเสร็จค่ะ เพิ่งจะกินอาหารเสร็จเนี่ยค่ะ อาหารหนู นะคะ ออกมาโชว์ตัวหน่อย โอ้ยใช้ขนแล้ว อืม เก่งไหมคะ หนูเก่งไหมคะ ขนหนูปุยปุยสีน้ำตาลนะคะ สวยเชียวค่ะ ขนหนูฟูฟูนะคะ ขนฟูลูกนกอะไรเอ่ย กระโดดมาหาอยู่เรื่อยเลย ต้องถอยหนีตลอดเลย ถอยหนีถอยหนี เด็กมันถอยมา เอ้า เราถอยไป เขาก็ถอยหนีเรา ถอยมาหาเรา เอาถอยมา ถอยมา เอาจะหนียังไงล่ะเนี่ย ยายก็โกะกระโดดไม่คล่องเหมือนหนูซะด้วย มา มา มาสู้กันหน่อย เราน่ารักไหมคะ โอ้ย หัวเป็นแผล ค่ะ ขนปุยขนฟู หนูขนฟูฟูเลยค่ะ นะคะ หนูมีท่าหลับ โอ้ยวันนี้ใช้ขนโชว์ โอ้โห โตแล้วค่ะ บอกพี่ป้านาอานะคะ โอ้ หนูโตค่ะ หนูไม่ล้มแล้วนะคะ ไซขนวันนู้น เมื่อวานไซขนยังล้มอยู่เลยค่ะ วันนี้หนูไม่ล้มแล้วค่ะ หนูไซขนเก่งมาก ดูดูดู ไปเจออะไรที่พื้นก็อยากจะจิก เอาจิกจิก มันใช่ที่หนูจะจิกไหมล่ะนี่ เอาอาหารนี่อ่ะ อืม อ่ะ อ่ะจิกจิกจิก จิกโชว์พี่ป้าน้าอาหน่อยเร็วลูก อ่ะโชว์โชว์โชว์จิกจิก จิกโชว์หน่อย หนูจิกเป็นแล้วโชว์เร็ว ให้พี่ป้าน้าอาเห็นหน่อย อ่ะจิกยังไง อ่ะจิกอาหารทำยังไง เอ้า จะหมดเวลาแล้วนะ จิกหน่อย จิกหน่อย จิกนิดนึง จิกนิดนึง อ่ะจิกหน่อย จิกหน่อย อ่ะจิกจิก โอ้ย เก่ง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  โอ้ย เห็นไหมครับ ผมเก่งครับ โอ้โห โอ้ย ผมเก่ง ผมเก่งครับ ไม่ต้องป้อนแล้วครับ งาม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  อร่อย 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 นี่คืออาหารเม็ดที่เราผสมน้ำให้เขานะคะ แล้วหนูก็กินโชว์จริงๆด้วย หนูฉลาดนี่นา